อุ๊ย โอ้โหเอาไหม โอเค
Headshot. Chain head.
โอเค
Chain killer.
เฮ้ยคือตอนนี้สายลับในทีมเราไม่อยู่แล้วนะฮะนี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาแก้มือกันนะครับผม
All right, let's move out.
รอบนี้นะครับผมโอ้โหแต่ว่าเป็นฝั่งบุกกว่านี้รอบนี้ครับ เฮ้ย แวบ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 เดี๋ยว ได้ยินเสียงได้ยินเสียง โอเคตัดอาวุธคู่ไปหนึ่งนะเอ้ย แต่ว่าไม่ใช่ T7 นะเป็นอูซี่คู่นะครับ เฮ้ย คือ เพื่อนเราเข้า A ออกหน้า A ไปแล้วไวมากเลยอะ
Bomb has been planted.
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผม ออกกลางมาหน้า A คือเพื่อนออกจากใน A มาแล้ว แสดงว่าเพื่อน วิ่งไปถึงไวมากนะครับ และแน่นอนฮะเป็นตัววิกนะครับ <laughs> เฮ้ย โอเคครับคนท้าย โอเคเสียงอยู่ขวามือเราครับ เดี๋ยวหาจังหวะครับ อุ้ย โอ้โหขอโทษครับเพื่อน จบ คนที่หาจังหวะแต่ไม่ทันเนี่ย ได้อยู่นะผมมีหน้าอยู่ ร้อย จังหวะนี้โอ้ยเกือบไม่โดนนะ <laughs> กะว่าจะรอเขากู้นะ แรงโคตรโคตรแรงครับ
Okay, let's go.
จะมีตัดเชื่อมอีกไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ๊ย โอ้โห คิดเหมือนกันหรือเปล่า เกือบไปนะครับเมื่อกี้แล้วผมไปกดโดนปุ่มซูมด้วยไง ซูม VZ เลยเมื่อกี้ระยะใกล้ จริงอะแบบว่า ถ้าสมมติเราสามารถ ติดอาวุธที่ปลายกระบอกได้นะแต่ว่าทีเนี้ยเวลาคลิกขวา มัวแต่พูดนะครับ อุ้ยไม่เป็นไรเพื่อนนายทายครับ เช็คชัวร์มากนะคนนี้ เอาเรื่องฮะ
Okay, let's go.
จะมีคนตัด L หรือเปล่า เฮ้ยคือปล่อย L เลยนะฮะ เฮ้ยเสียงห้องไม้ ขออนุญาตวางก่อนนะครับ หา position โอ้โห รอดได้อย่างปาฏิหาริย์ เอาไหม โอเค
Headshot.
เฮ้ย โอ้ my god รอดได้ยังไงอ้าว ไม่น่าทักเลยผม
Bomb defused.
โหแล้วเสียงอาวุธเขาเหมือนคล้ายๆ VZ นะครับ
Mission fail.
แต่รัวกว่านะ
Okay,
<laughs> มาโผล่ข้างหลังเราพอดีเลย เป็นแบบ VZ เวอร์ชันอัปเกรดหรือเปล่าเสียงคล้ายกันเลยแต่รัวจัด รัวกว่าเราเยอะเลยนะครับ โอ้โห ระยะเนี้ยบอกเลยนะ ถ้าแบบ ได้ลั่นก่อนเนี่ย
Helmet protection.
นี่คนนี้ อุ้ย
Double kill.
โอ้วิกผมเด้งเลยนะครับ โอเคเราใช้ดวงไว้หมดแล้ว
Bomb has been planted.
มาวิกเด้งเลยนะเมื่อกี้เขาแม่นมากนะครับ เป็น FPS เกม FPS ที่ ต้องใช้ดวงด้วยนะครับ เจอละเจอตำแหน่ง โอ้โห T77 เนี่ย รู้ทั้งรู้อะ รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยังจะขอลองเล่นกับไฟเลย <laughs> ปาดออกไปหัวแตก
Okay, let's go.
โอ้โห ท่อเลยนะครับเจอ T7 ท่อครับแต่ไม่ถอยครับบอกเลย อุ้ย
Headshot.
โอเคครับ จะได้อีกคนหรือเปล่าจะได้คิวหรือเปล่า โอเค ไป B1 ครับ
Chain headshot.
โอเค เฮ้ยมาแล้วรอบนี้แหละแก้มือจากตาที่แล้ว
Bomb has been planted.
ตาที่แล้วเราน่วมเลยนะ มันถึงเวลาละ โอ้โหแล้วได้ position อย่างดีนะครับ เรามาทดลองซูม scope
Chain killer.
หา timing และ moment แบบนี้มานานแล้วนะสำหรับ VZ นะครับ
All right, let's move out.
จริงการวางเป้ารอ สำหรับผมนะทุกเกม FPS เลยวางเป้ารอค่อนข้างจะ ได้เปรียบนะครับ
Fire in the hole.
แต่ส่วนใหญ่นะแบบผมก็หักห้ามใจเด่นที่จะแบบ peek หรือว่าแบบ ปาดไป บวกจังหวะแรกอะ บางทีแบบไม่ทันครับคิดไม่ทัน เนี่ย ได้วางเป้ารอคือแบบ โอ้โห สวยครับเพื่อน เอาอะ
All right, let's move out.
โหบินไหลครับตอนนี้บินไหลแล้ว นี่คือ รอบนี้ปราศจากสายลับนะ <laughs> เล่นได้แบบไม่ต้องหวาดระแวงแล้ว เอามาผมรู้สึกว่า เล่นมันมากเลย BZ เนี่ย ถ้าโฟกัสดีๆนะแบบ ไม่ได้เล่นยากมากขนาดนั้นนะครับ คือเป็นหนึ่งในอาวุธที่ โอ้โห พลังทำลายล้างแบบ เยอะมากนะครับผม
Red team win.
โอ้โห เราได้แก้มือ VZ ทุกคน
All right,
มาต่อขอต่ออักบูนะครับ เพราะว่า อักบูเนี่ยเหลือไม่ถึง1ชั่วโมงนะทุกคน คือหลังจากเนี้ยก็จะไม่มีแล้ว <laughs> ID เราจะไม่มีอักบูสักวันเหลือแล้วนะครับ โหขอแบบ ส่งท้าย คงจะต้องล่ำลา โหแบบ เนี่ยเป็น2อาวุธที่แบบตอนนี้รู้สึกว่าเล่นแล้ว ได้ feeling มากเลยนะ มีความรู้สึกว่าอยากกดเข้าเกมมาเพื่อเล่นอักบูกับ VZ อ่ะ มันเป็นเหมือนเป็น passion ให้เราอยากเล่นนะ แต่หนึ่งในนั้นกำลังจะหมดวันนะครับจบ อันนี้อาจจะเป็นตาสุดท้ายด้วยนะผมไม่รู้ว่าเหลือต่ำกว่า1ชั่วโมงหรือเหลือกี่นาทีนะครับ มา มันกัน ก่อนหมดวันนะ โอ้โห เพื่อนโคตรแม่นนะครับ
Mission success. Okay, let's go.
ไม่ได้เกิดใกล้เชื่อมตัดไม่ทัน เอ้า เดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย เอาเลยเจอสายลับอีกแล้ว มีการยิงถัง ใส่เพื่อนร่วมทีมวะทุกคน แปลกๆวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมุมเมื่อกี้ได้อยู่นะ เฮ้ย มุมใหม่วะมุมใหม่ โอ้โห เจ็บ เจ็บครับบอกเลย เดี๋ยวนะเพื่อน สวนกันหรือเปล่า เฮ้ย เพื่อนเดินสวนมา หายไปไหน ต้องแสดงว่ายังอยู่นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ assist นะ คนเมื่อกี้ ไม่เข้ากลางก็เดินขึ้นบ้านเลยนะเฮ้ย กลางหรือเปล่า กลางหรือเปล่า อ๋อ เชื่อมครับ เชื่อม เชื่อม ไปแล้วเพื่อนแทงไปแล้ว Let's go เพื่อนเจ็บแล้ว อุ้ย อุ้ย เอ้า อุ้ย ผมนึกว่าเขายิงทะลุประตูนะครับ ขอโทษ ขอโทษเพื่อน <laughs> ผมก็ยิงสวนประตูไปเลย จบ sorry ครับ my friend <laughs> เพื่อนคงตกใจ เอ้ย เรายิงเพื่อนทำไม เฮ้ยกลางหลุดเปล่า โอ้โห first shot นะครับ lucky lucky โดนเฉยเลย อุ้ย โอ้แล้วโอ้ยปาดหมดเลยนะครับ บีน่าจะเข้าแล้ว เฮ้ยเพื่อนค้างหรือเปล่าโอเคไม่ได้ค้างนะครับ
Bomb has been planted.
แป๊บนะเพื่อนแป๊บนะเพื่อนโดดไปขึ้น โอ้ช่วยเพื่อนไปทันอีกแล้วฉัน นี่ support เกรด B นะครับ ช้านิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง อุ้ย โอ้โห ไม่นะ ไม่ได้ละเริ่มหลุดโฟกัสละเดี๋ยว นี่คือ หลังจากไปเล่น VZ นะครับ อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป พอเล่น VZ แล้วทีนี้ผมไม่ค่อยซูมมากเลย เฮ้ยแต่ยิงแบบไม่ซูมนะก็ รู้สึกว่า ได้อยู่นะ มันอยู่นะ เพราะหลักๆก็เป็นเป้าเลเซอร์เหมือนกันนะครับเนี่ยตรงเดะเลยครับ เป้าเลเซอร์นะคือกระสุนตรงเป๊ะๆเลยนะ <laughs> ตัวฟรี เพื่อนจะมาเอาเหมือนกันนะสิเพื่อนจะมาเก็บตัวฟรีนะไม่ทันหรอก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยยาวยาวเพื่อน โอเค โอ้โห มาเก็บจอสุดท้ายไปครับโอเค โหกำลังแบบ มาเลยอะคือฟอร์มมาจัดอะครับ EP เนี้ยแบบ แต่อักจะหมดวันแล้ว อ้าว โอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดนะ timing ขนาดปาน้อยหนายังแบบโดนอะ นี่แล้วแบบมาเป็นช่วงเกมสุดท้ายก่อนอาวุธจะหมดวันนะครับไอเทมจะหมดเนี่ย โอเคได้อีกแล้ว <laughs> ใครไว้ใครได้นะครับตัวนี้ คนที่ AFK นะ เฮ้ยมาเพื่อนเปิดให้ หมา อันหนึ่ง โอเคสองครับโอ้โห คือขอแบบให้เข้าเป้าเท่านั้นแหละคือ damage แรงมาก คือสรุปก็ไม่ได้อาร์คบูไปวอลนะครับ จบเลย คงไม่ทันเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าแล้วเข้ามาแล้วเพื่อน สวยครับดูด้านหน้า เกมนี้ผมช่วยเพื่อนไม่ทันเลยนะ แต่ว่าเทรดได้นะแต่ช่วยเพื่อนไม่ทันเลยโอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยโดน lightsaber ทีเดียวไม่จอดนะครับ
Bomb defused.
เอาเรื่องนะ
Mission success.
ฟันโดนแขนเนาะหรือว่าไง
All right, let's move out.
เพราะว่า ปกติ lightsaber เนี่ยแบบโอ้โหเฉียวเฉียวก็ร่วงนะ เอาอ่ะคุณกี้อึดมาก ไม่รู้ว่าใช้เกาะอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนมีนะเพื่อน โอเค เอ้ยสวยครับ โอ้โหนี่ครับการเคลียร์ซ้ายนะครับเคลียร์หลังเอ เฮ้ยตัวฟรีไปเร็ว <laughs> ไม่ฟรีแล้วมั้งอย่างงี้ดูทรง หรือว่าคนนี้เขาดักตัวฟรีอยู่หรือเปล่า เอ้ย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  ใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยเพื่อนดันไปแล้วเพื่อน โอ้โห สวยครับ โอ้
Blue team win.
โคตรมัน
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.